ขณะนี้เวลา 7:37 น.นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
น้ำไหมคะน้ำไหมคะมีทั้งน้ำมีทั้งขนมนะ
นี่ นี่ นี่รถลำเลียงบุญน้ำมีอะไรมีน้ำไหมครับน้ำไหมครับ
น้ำเย็นๆน้ำเย็นๆมีบริการนะจ๊ะ
น้ำเย็นๆบริการ
ไลฟ์ของหัวใจให้อยู่นะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้หมอต้องหมอปุ๊กไม่มา
ครับ
ส่งทีมใหม่มา
ส่งทีมใหม่มาครับคุณหมอนบอก ครับนี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับ เก็บภาพบรรยากาศด้านหลังให้ญาติธรรมของเราได้ติดตามรับชม นะครับ ที่ท่านได้ร่วมส่งหลวงตา นี่คุณแม่ชี <laughs> แม่ชี คืออยู่ข้างหลังคุณแม่
ค่ะเพราะว่าเดินไม่ไหว
<laughs> โอ้นี่ คุณแม่ ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามครับคุณแม่เจ้าภาพโรงทาน
ข้าวเอา
ครับคุณแม่ นะครับ คุณแม่เจ้าภาพโรงทานเมื่อคืนนี้นะครับ ถามว่าท่านส่งหลวงตาไหมท่านบอกว่าเดินไม่ไหวแต่ว่า เดี๋ยวขับรถตามหลังนะครับท่านก็เดิน มาระยะหนึ่งแล้วก็ขึ้นรถนะครับ ทางนี้สวนยางพาราจะเยอะมากครับ เป็นไงคุณแม่ เมื่อยบ่
เมื่อยแน่อยู่หักสู้สู้หลวงตาเพิ่นพาสู้
ไก่ฮอดแล้วคุณแม่บ่หลายหรอก
ค่ะ
ไก่ฮอดแล้ววันนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
ใกล้สิเข้าบ้านดงแล้ว
ข้างหน้านี่เป็นบ้านดงบ่คุณแม่
ค่ะ
อ๋อ
บ้านดง
คุณแม่บอกว่าใกล้ถึงบ้านดงแล้วนะครับ
หากระเครื่องได้ใกล้สิถึงกันได้
<laughs>
ยังบ่เครื่องบ่
ครับภาพบรรยากาศนะครับ ด้านหลังและด้านหน้านะครับไว้ฝากญาติธรรมของเรา ให้ติดตามรับชมนะครับ ทางตั้มดั้มซิ่งนะครับ มีรถ ไว้ใส่ขนมนมเนยไว้แจกเด็กๆคนแก่คนชราคนท้อง ผู้พิการนะครับ สาธุสาธุครับผม สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็เส้นทางการจาริกธุดงค์วันนี้นะครับ ผ่านสวนยางพาราผ่านทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ครับก็ ส่วนด้านหน้านี้ ก็จะมี เด็กๆนะครับ จากโรงเรียนโพนสวรรค์ นะครับราชพัฒนานะครับ ที่มารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะครับ เด็กๆโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับ ที่มารอ ต้อนรับหลวงตานะครับ โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับ สาธุสาธุครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ